สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับลุงชาติมีดีมาอวดนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนนาวุฒทันทวุฒิฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพาไปดู ชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ ที่สวนนันทวุฒิฟาร์มกำลังออกผลผลิตนะครับ วันนี้ตามลุงชาติมาเลยนะครับ เชิญครับ นะครับก่อนจะไปพบกับชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ เราจะมาดูนะครับผลผลิตที่ของลุงชาตินะครับ ที่กำลังจะออกดอกนะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ออกมาแล้วมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ที่ลุงชาติปลูกไว้เนี่ยเราจะพาไปทำเรื่องของแช่อิ่ม แล้วก็ทำแยมนะครับ แล้วก็ทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ เราที่นี่เนี่ยเราจะผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ นี่ดูได้แล้วครับใกล้ๆเลยผลผลิต นะครับ ตามต่อมาได้เลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชมพู่ทับทิมจันทร์ของเรานะครับ นี่ดอกออกเต็มมากเลยนะครับตากล้องเราเข้าไปดูเลย ไปเลย ช้าๆลูกช้าๆ ออกมาเลย นะครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์ของเรานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของลุงชาตินะครับ ที่เอามาปลูกที่หน้าถ้ำนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตนะครับ ลุงชาติปลูกไว้ทั้งหมด 5 ต้นนะครับ ตอนนี้ให้ผลผลิตทุกต้นแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยสารดีๆนะครับ ที่เราหามาทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของเราเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เรื่องของชมพู่ทับทิมจันทร์ใน EP ต่อไปนะครับ มาดูว่าลุงชาติจะมีวิธีการห่อยังไงนะครับ แล้วก็ผลผลิตเราจะออกได้อย่างไรนะครับ รอให้ทุกคนมาติดตามเรานะครับ ที่สวนนันทวุฒิฟาร์ม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ลุงชาติมีดีมาอวดด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ